อกหักไม่ตายค่ะ พูดได้คำเดียวว่า อกหักไม่ตาย แต่ไม่มีกินอะตายแน่ๆ คิดถึงเขาเหรอ คิดถึงยังไงเขาก็ไม่กลับมาค่ะ ถ้าเขาดีจริงอะเขาไม่ทิ้งเราไป ถ้าเขาดีจริง เขาไม่ปล่อยให้เรามานั่งร้องไห้ เขาไม่เดินจาก เขาต้องอยู่ข้างๆเรา แต่ในเมื่อเขาไม่อยู่แล้ว อยากร้องไห้ใช่ไหม ร้องค่ะ ร้องเต็มที่ ข้อยก็ไห้คือกัน บ่มีผู้ใดอกหักแล้วบ่ไห้ นอกจากคนที่มันถิ่มเฮา มันไปจากเฮา มันบ่ไห้ มันไปหาคนใหม่ อันนั้นนะเขาบ่ไห้ แต่เราคนที่รักจริงอะร้องไห้ใช่ไหม ก็เรารักเขาจริงอะ เราไม่ได้อยากทิ้งเขาอะ แต่ถ้าคนมันไม่มีหัวใจอะ เขาไปมีคนอื่นอะ เขาก็ทิ้งเรา อย่าไปคิดว่ามันดี มันบ่ได้ดีค่ะ ถ้ามันดีมันบ่ถิ่มเฮาไปดอก แม่นบ่ ทีนี้เจ้าสิไห้ ไห้ไปเลย ไห้จนตาบวม บาดนี้ไห้เต็มที่แล้ว เอากระจกมาส่องเบิ่งเจ้าของกันน่ะ เป็นจั่งใด คือผีบ้าบ่ ได้เวลาตื่นค่ะ ตื่น ตื่นมาดูแลตัวเองให้ดีกว่าเดิม รักตัวเองให้มากกว่าเดิม ปรับปรุงตัวเองสิ่งที่มันไม่ดี ให้มันดีกว่าเดิม เราต้องรักตัวเอง คิดง่ายๆเลย ถ้าเขารักเราอะ เขาก็คงไม่ทิ้งเราไป ถ้าเขารักเรา เขาก็จะอยู่กับเรา ทะนุถนอมเราใช่ไหม แต่เมื่อเราสองคนไม่ได้อยู่ด้วยกันแล้วอะ เราก็ต้องลุก แล้วก็สู้กับสิ่งที่มันเกิดขึ้น มันเป็นเรื่องปกติมากนะ รู้ว่าเจ็บ แต่เราจะผ่านมันไปได้ เชื่อดิ เชื่อ ผ่านไปได้แน่นอน แล้วที่สำคัญที่สุด หยุดร้องไห้ ไม่ต้องไปเสียน้ำตาให้เขาแล้ว ถึงยังไงเขาก็ไม่มีทางกลับมา อยู่กับตัวเองให้ได้ อกหักรับรองไม่ตายแน่นอน แต่ไม่มีกินเมื่อไหร่ เมื่อนั้นน่ะตายแน่ๆ รักเขามาก เคยค่ะ ใช่ เจ็บ เฮ้ย ถ้ากูไม่ลุกอะ แล้วใครจะมาอุ้ม เฮ้ย ใครจะมาพยุง เฮ้ย ใครจะมาจ่ายค่าน้ำค่าไฟ ค่าอยู่ค่ากิน ค่าโน่นค่านี่ ถ้าเราไม่รักตัวเองแล้วเราจะไปรักใครได้ ถ้าเราไม่ดูแลตัวเองอะ ใครจะมาดูแลเรา รักตัวเอง ดูแลตัวเอง หมดเวลาร้องไห้ ลุกขึ้นมาสู้ต่อ สู้กับตัวเองนี่แหละเว้ย เฮ้ย สู้กับโชคชะตานี่แหละ โชคชะตาที่มันทำให้เราอะต้องมานั่งร้องไห้วันเนี้ย สู้กับมัน ไม่ต้องไปสู้กับใคร สู้กับตัวเอง ลุกขึ้นมาให้ได้ หยุดร้องให้พอ เอาให้เต็มที่ แล้วจบที่ตรงนั้น ทิ้งมันไป อย่าหันหลังก้าวไปข้างหน้า เขามาง้อมาขอคืนดี บ่ต้องกลับไป จำไว้ว่ามื้อนี้กูไห้นำมันส่ำใด จำไว้ บ่ต้อง หาใหม่ที่ดีกว่า แล้วก็ทำให้ตัวเองให้ดีที่สุด รักตัวเอง รักทุกวันไม่เจ็บแน่นอน มันเจ็บ มันปวด มันทรมาน ข้อยฮู้อยู่ ข้อยก็เป็น แต่ว่าเจ้าตอนนี้เบิ่งสภาพเจ้าของ เจ้าเจ็บ เจ้าปวด เจ้าทรมาน เขามาเหลียวเบิ่งเฮาบ่ เขามาเบิ่งเฮาบ่ เขาคิดฮอดเฮาบ่ บ่ เขาไปแล้วค่ะ เขาไม่มีทางกลับมา เขาไปหาคนอื่น เขาไปก้าวหน้าไปแล้ว เราอย่ามาถอยหลัง เราร้องไห้ได้ เราเสียใจได้ แต่มันต้องมีขีดจำกัด จะไปเสียใจนานๆไม่ได้ ข้อยผ่านมาแล้ว ข้อยเว้าได้ ข้อยก็เป็นเกือบเป็นเกือบตายมาแล้ว แต่ว่ามื้อนี้ข้อยสิบอกว่า ผู้ชายดีๆ มีบักหลาย ถ่าหมู่เจ้าอยู่ เปิดโอกาสให้เจ้าของ บ่ต้องย้านที่สิก้าวไปอีก <laughs> อกหักมันเป็นเรื่องปกติ มันเป็นชีวิตของคน จำไว้โลด อันนี้เป็นเรื่องปกติมากที่จะต้องอกหัก ทุกคนอกหัก เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับทุกๆคนแล้วทุกๆคนก็รอด ตะกี้ข้อยแฮง โอ้ย ซมซานข้างถนน ร้องไห้จะเป็นจะตาย ทุกวันนี้เหรอคะ เจอคนที่ดี เพราะเราผ่านตรงนั้นมาได้ มันเป็นจุดที่ยากมาก ใครไม่โดน ใครไม่อยู่ในจุดนั้น ณ ตอนเนี้ย ไม่มีคนเข้าใจ ถึงเราจะผ่านมาแล้วเราก็ไม่เข้าใจ แต่เราต้องอยู่ ณ ตอนเนี้ย เราจะรู้ว่าเจ็บแค่ไหน เออ ฮู้อยู่ว่ามันเจ็บ ลุก เราต้องลุก รักตัวเอง รักทุกวันไม่เจ็บแน่นอน เป็นกำลังใจให้ทุกคนที่อยู่ในสถานะแบบนี้ตอนนี้ที่อกหัก เฮ้ย ลุกขึ้นมา ทำให้เขาอะเสียดายเราได้ไหมอะ ทำให้เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเดินจากไปอะ คือสิ่งที่มีค่า คือคนที่มีค่าคนหนึ่ง โลกใบเนี้ย ไม่ได้ใจดีกับเราเสมอไป แต่เขาก็ไม่ได้ใจร้ายกับเราตลอดไปนะ บางคนคบกัน มีลูกด้วยกัน อยู่ด้วยกัน 30-40 ปี เขายังเลิกกันเลยค่ะ เขายังหย่ากันเลย แต่เขาก็สู้ต่อ เขาก็ไปต่อ เขาก็แยกย้าย เราเป็นแฟน คบกัน อยู่ด้วยกัน ธรรมดาค่ะ เพราะว่าโลกนี้ไม่มีอะไรแน่นอน ใครๆก็รู้ เพราะฉะนั้นแล้วอะ สุดท้ายแล้วมันก็ขึ้นอยู่กับตัวคุณ บนโลกใบเนี้ย ชีวิตของคุณ คุณเลือกเอง เดินเอง ทุกอย่างไม่มีใครกำหนด นอกจากตัวของคุณเอง เป็นกำลังใจให้นะคะ ท้อได้ ถอยได้ แต่เราต้องลุกขึ้นมาสู้ใหม่ คนอื่นเขาก็ผ่านมา ถึงหมู่เจ้าสิอกหักล้านเทื่อ ก็บ่จื่อ จำไว้โลด บ่จื่อ บ่มีทางจื่อ ข้อยสิบอกให้ <sighs> ทำใจค่ะ เขาไม่ได้รักเราแล้ว เขาไม่ได้อยู่แล้ว เขาไปแล้ว รักตัวเอง กลับมาหาตัวเองให้ได้ แล้วก็ยืนด้วยตัวเองให้ได้ เป็นกำลังใจให้ กำลังใจดีๆ ขอมอบพลังบวกให้คนที่อกหักตอนนี้นะคะ รักตัวเองนะ แล้วก็สู้นะคะ เออ เอาเต็มที่ อยากร้องร้องไป อยากทำอะไรทำไป แต่มีขีดจำกัด อย่านาน เรามีค่าพอ คนไม่ดีผ่านไปแล้ว เขาคือขยะในชีวิตแล้วค่ะ มันคืออดีต ให้คนปัจจุบันเข้ามา ให้คนใหม่เข้ามา เป็นกำลังใจให้นะคะ